สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำนะครับปืนลูกซองนะครับ IPSC แบรนด์ใหม่ที่เข้ามาในบ้านเรา เป็นแบรนด์ Saricam ครับนำเข้าจากประเทศตุรกีนะครับผม ตัวนี้นะครับร้านที่นำเข้ามาคือร้านวานิชนะครับผม เดี๋ยวจะให้ชมตัวปืนนะครับ เป็นสลักแดงนะครับผมพันหลังแดง
ต่อให้ของ
ตัวนี้เป็นปืนต่อหลอดนะครับ
ผมมาบ้าลูกโม่อยู่ครับ
ศูนย์หน้าเป็นแบบ fiber optic ครับผม
ต่อให้เกาะโละผิวเดิมตีเต็ม
กระโจมครับก็จะมี
ราคาไม่ได้
checker นะครับผม
เพราะว่าตัวนี้คือไว้เข้าบ้าน
ตัวนี้ ปาดสไลด์มาแล้วนะครับปาดบ่อ
แต่สิ่งที่แน่ ๆ เลยนะพี่
เป็นไกครับไกเงิน
มันจะ งานจะละเอียดกว่า
เดี๋ยวจะให้ชมอีกฝั่งนะครับ
อ่ะอย่างเช่นเนี่ย เดี๋ยวพี่ปิด ระยะจานท้ายที่ข้างหลังเนี่ย มันแทบไม่มีเลยมันแทบน้อยมากๆแต่ลูกโม่สมัยใหม่ที่ผลิตออกมาใหม่ ระยะห่างเยอะ อันนี้คือเรื่องของความละเอียดต่าง
เดี๋ยวก็จะทดสอบรีวิว
เขาบอกว่าตัวเนี้ย
ลองยิงให้ดูนะครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ยิงปืน
ตอน
แนว speed นะครับเป็นปืน auto
แล้วเอาไว้ใต้หมอน
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คือผมมั่นใจลูกโม่กว่านะขนาดยิง